สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะตอนนี้พวกเฮากะ ถึงงานเรียบร้อย แต่ว่ามื้อนี้มีของฝากมาฝากทีม คุณแม่คุณพ่อนะคะ อันนี้เป็นของพี่ชายนะคะ เพิ่นฝากมาให้บอสก็ให้ปัญปัญส่วนนี้เป็นผลไม้จากพ่อฮักของเฮานะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝากแม่นุ้ยนะคะ จะมีเงาะกับลิ้นจี่แล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นของผู้ใหญ่หลายๆคนในวงเดี๋ยวจะเอาไปแจกนะทุกคน แต่ว่าเอาอันนี้ไปให้แม่นุ้ยก่อนลิ้นจี่กับเงาะของฝากค่ะ
อ้าวขอบคุณค่ะ
ขอให้หายเหนื่อย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
แกะกินได้แล้วแม่ไปลิ้นจี่สิเน่าก่อน
จ้า
รุดอันบ่ได้แกะกินได้นี่อันนี้เจาะหูให้อากาศมันเข้า
จ้า
เพราะว่ามันเหมือนมันมีไอน้ำออกก็เลยเจาะไว้เลยย่าน
มันงอมมันงอม
แม่นย่านมันเน่า
เมื่อวานไปจับอยู่โลละ100ถอยจ้ากเลย
อะไรนะ
เมื่อวานไปจับอยู่โลละ100ถอยจ้ากเลย
<laughs> อันนี้เอามาเอาขึ้นรถไว้ตั้งแต่มื้อฝนตกเมื่อวานมื้อวานตอนมื้อวานมื้อก่อนตอนแลงบัดนี้เอาขึ้นรถไว้บัดนี้ว่าสิเอาลงให้ก็พากันสิกลับเบิดแล้วแหมฝนตกเมื่อวานก็เลยเอองั้นเอามาให้วันนี้แล้วกัน
เมื่อไรมีตะเลิกวะที
มาจักบาทเนาะโอ้ย100บ่คุ้มเด้อกูบอกลำไยเป็นแต่แซ่บเลย
ป๊าดหูมันคือดังดีแท้วะ
เดิน
โอ้บรรยากาศพี่น้องไปเบิ่งทีมแดนเซอร์พี่น้องนะคะว่าอยู่จั่งใดเป็นยังไงเธอ
ขอบคุณที่พักจากนางเอกปันปันด้วยนะคะว่าพักดีหลาย
เอา ต้มไก่
<laughs> นอนหลับฝันดีบ่
โอ้บ้องเสืบค่ะ
ถ้าฝันดีขอเลขนะได้ตัวใด
เนี่ยก่อน
ฝันบ่ฝันอยู่บ่
ฝัน
มันบ่ค่อยมีคนพักเด้ฉันว่า
เอามาโลดพี่แป๋วก็บ่เอา
แม่ตะวันหลวดบางเกี่ยว
แต่ว่าเลิศเนาะ
ไก่เด้
ดี
มันมีห้องสำหรับห้องครัวแล้วก็ห้องนอน
ต้มไก่ ต้มไก่กินแล้ว
เลิศ
ว่วงบ่คักแต่ว่าคันกันแบบว่าเสานอนนำกันอีนีเนาะข้างนอกเปิดห้องแล้วเปิดแอร์กันเย็น
ใช่นอนได้หลายคน
นอนในบ้านสิบ
ขอบคุณไปทางพ่อฮักปันปันด้วยได้อะไรกินเอ่ยค่ะ
ข้าว ต้มไก่
โอเค
แกงไก่
เออ
แล้วก็ตำบัก
ตำไก่เอา
โอ้ยตำหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ตำบักรุง
<laughs> โอเคค่ะถ้ามีโรงแรมไม่พักเดี๋ยวจะเซตชื่อให้นะโอเคไปพักด้วยกันนั่นแหละประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกมื้อนึงนะคะเอาเป็นกำลังใจให้ทางทีมเบื้องหลังด้านล่างนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าบรรยากาศสิบ่เนี่ยไปเอาเป็นว่ามื้อนี้ขอให้ผ่านลุล่วงไปด้วยดีเดี๋ยวทำการแสดงนะคะสวัสดีน้องชายสุดหล่อค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคนปรับไม่น่ะดังบ่ดังกับผู้นี้แหละค่ะเบื้องหน้าไว้เด้อค่ะ <laughs> แต่ว่าสิให้รางวัลโอ้ยไม่มื้อนี้เสียงดีอยากให้ติปให้หยังกับบอกปันปันผ่านปันได้สิได้มาให้น้องนะคะชื่อน้องอะไรนะ
แบงค์ครับ
โอเคบอกรายงานเหนือรายงานตัวแล้วนะคะให้รางวัลเพิ่นนี่แหละทีมเบื้องหลัง
ยังไงบ่เห็น
ยายไหนอยากออกกล้องยิ้มสวยๆ
อันชุดเหม็นเหม็น
แต่โอ้ยเดินเข้ามาก็มันก็ไม่ค่อยได้กลิ่นนะ
อ๋อ
แต่
เดี๋ยวสเปรย์ก่อน
ปาด
ว่าไม่ได้ใช้งาน2 วันแล้ว
ไม่ได้คนหวานๆหุ่นหน่อยๆจังไหนจังแบกกองแบงล่างมั่งสั่นหุ่นหน่อยๆหวานๆก็ได้ยกล่างยกอย่างจังสั่นเกิดอะไรขึ้นข้างนี้ได้ยังกินนอปัด
ตำบักหุ่ง
ตำมะฮุ่งแบบเอามาค้นเอง
แม่น
แบบนี้ก็ดีเนาะจะได้ไม่ต้อง
มากินนำกัน
ตำลำบากโอ้ออกจากทางของกระทอสีดา
มากิน
เอาเลยค่ะมือนี้เบิดมือแล้วตำหุ่ง
เก็บของอยู่
กินแรงมากเลยจ้าเอเป็นไงวันนี้ร้อนไหม
ร้อนค่ะพี่ปัน
มื้อนี้หวังว่าเราสิได้ทำการแสดงแบบเต็มร้อยเต็มเหนียว
ก็มัง100%
เพราะว่า2มื้อแล้วบ่ได้ทำงานนะทุกคนนะเงียบเหงาเอาครูเอท่านเฮ็ดอยู่ปกติเสร็จก่อนเพื่อนนะวันเนี้ย
ไม่ค่ะ
<laughs> อันนี้คือหมายถึงแสดงว่ายังไม่มั่นใจในบรรยากาศ
ไม่ค่ะ ไม่มั่นใจอะไรทั้งนั้นค่ะ
<laughs> ปกติเสร็จก่อนใคร
เราจะไม่เสี่ยงอะไรทั้งนั้นค่ะ
ค่ะอ๋อโอเคไปไหนฮึดฮึดเออเออโอ้ยเนาะคืออะไรเนี่ยคือจองทีไปแต่งหน้าเหรอ
จ้า
โอ้ย
ก็คือแต่งเสร็จแลนขึ้นแลนเลย
เอ อเนาะได้เร็วสะดวกโอ้ยลิขสิทธิ์บ่นอเพลงนี่นั่นเอ้ยสวัสดีพี่หญิงคนสวยแดนเซอร์ที่สวยที่สุดในบรรดาแดนเซอร์วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
ปิดลังแตก ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
โอ้ยปันปันก็ทำอย่างนี้แหละค่ะสุดท้ายก็ได้ซื้อใหม่ค่ะมันหรูเหมือนเดิม
ซื้อดูหลายหนู
สวัสดีค่ะช่องดังยูทูบเบอร์ช่องดังค่ะ
ตอนเล็กๆน้อย
มาทักทายคุณแม่สุภาพ สวัสดีคุณแม่สุภาพค่ะ กินข้าวกินปลาไปเนอกค่ะ
นี่เด้
เดี๋ยวหนูกำลังสิไปเอาผลไม้มาฝากนะคะ
ยับปลากระป๋องมา
จากพ่อฮักโอ้กินยำปลากระป๋องคุณแม่ เดี๋ยวปัญปัญไปเอาผลไม้มาฝากคุณแม่สุภาพก่อนทุกคน ย่างมาถามข้าวๆแดนเซอร์แล้วกัน ข้าวกับไปเอาผลไม้มาฝากคุณแม่ตัวเนาะ ผู้ใดปูทั้งปูนซีเมนต์หลอดค่ะมื้อนี้ <laughs> เตรียมการไว้ เดี๋ยวปัญปัญเอาผลไม้นะคะไป ให้แม่สุภาพ นะคะ หมากแอปเปิล หมากแอปเปิลแล้วก็หมากส้มนะคะ นี่ค่ะ เอาไปฝากคุณแม่สุภาพนะ นี่ค่ะ กลับไปกลับมาเนี่ยละห้อง โอ้ ทาง อึ๊บ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน คุณแม่กำลังกินข้าวพอดี ขออนุญาตค่ะเอาผลไม้มาฝากคุณแม่ค่ะ
พี่ผู้ปักตะไคร้ไป
อืม
แก่ห่อนค่ะแม่
จากไปเนี่ย
ปาดอะไรวะค่ะ
จากไปนี่
จากพ่อฮักบ้านฮักปัญปัญค่ะ
มาขอบคุณ
เพิ่นเอามาฝากเฮานี่แหละ แต่ว่าหนูเอามาฝากผู้ใหญ่ในวงนี่แหละ ฝากคุณแม่
ขอบคุณปัญปัญน้องปัญปัญที่เอาผลไม้มาฝากคุณแม่นี่
เบิ่งคุณแม่ จ้า
มา
เบิ่งคุณแม่กินข้าวค่ะทุกคน
อันบ่อยากใกล้พี่น้อง
ยำปลากระป๋องพี่น้อง
ย่ำปลากระป๋อง ใส่ข้าวคั่วหัวหอม
หอมๆของดี
กินกับบักพริกดิบ เนี่ยมันแซ่บโดนๆกินเพื่อแซ่บดิ
แซ่บอยู่ค่ะ
อร่อย
มักอยู่
มาพี่น้องนะ
เบิ่งเพิ่นกินง่ายๆเลยพี่น้องนะคะ
นี่
อยู่ง่ายๆกินง่ายๆก็คุณแม่สุภาพนี่แหละค่ะ แบบอย่างลูกๆเฮานะคะ ไม่มีข้อแม้ในการอยู่การกินเนาะ นี่ยำปลากระป๋องเพิ่นกิน
อร่อย กินตะไคร้หลายเบื่อ
แม่นบ่คะ ถ้าลางมื้อหมู่หนูก็กินข้าวกับตำบักหุ่งซื่อๆบ่กินไก่บ่หยัง
บ่อยากไก่
อยาก
นี่ไก่กับมื้อเช้าก็กินแล้วไปนอนอยู่วันนั้นพระอาจารย์เพิ่นก็สั่งมาให้กินไก่กับปลาเผาก็เลยเป็นเบื่อบ่อยาก
มีแต่แนวเดียวเนาะน้ำงานเฮา
นั่นล่ะ
โอเคค่ะสั่นเชิญคุณแม่
เพิ่นก็ดีดีหลวงพ่อก็ได้ ไปนอนวัดบางหัน
เชิญคุณแม่กินแซ่บๆแซ่บๆค่ะขอบคุณ
กับบักพริกหน่วยมากพี่น้องมา แซ่บหลาย หัวหอมแดงด้วย มีแต่สมุนไพร
แก้หวัดแก้หวัดแก้ไอ
อยู่รอดปลอดภัยแข็งแรงกินแนวจังสี่ค่ะพี่น้องแล้วก็บ่อ้วน
อือหือโอ้ย
อีหลี
คำนี้ต้องบอกให้แม่ปุกลุกได้ยินจัง
เออแล้วก็บ่อ้วนหุ่นดีด้วย
อืม
เพราะว่า มันจะเป็นสมุนไพรมันเรารับประทานลงไปแล้วมันจะเผาผลาญร่างกายเราสิ่งที่ไม่ดีไง
อืม
กระเทียมหอมแดงอย่าขาดเด้อพี่น้องเด้อ กินตลอดคุณแม่กินตลอดเฮ็ดกับข้าวนี่ใส่ตลอดเลย ขาดบ่ได้ อีหลีแซ่บหลาย ก้อยกุ้งแน่
กินได้หลายอย่างเนาะค่ะอาหาร
กินได้เบิดกูแนว
ว่าแต่เป็นแนวลาบแนวก้อยแนว
แล้วก็มะนาวนี่เห็นมานี่มะนาวก็ใส่กันเลยค่ะ
ยำ
เนี่ยใส่ที่ยำเนี่ยอร่อย บักพริกหน่วยเนี่ย กัดบ้ามๆเลย นั่น
โอ้กินเผ็ดค่ะแกจะสั่ง
กินแล้วเขาสิได้แข็งแรงไง เขากินเผ็ดได้มันจะแข็งแรงในผู้เฒ่า
อืม
อันธรรมดาคุณแม่บ่ได้อยู่ป่านนี้เด้ ร่างกายเนี่ย นี่เห็นบ่นี่โดนๆกินเทื่อพี่น้องแซ่บ
โอ้ย เอ้ย เผ็ดแทน
หวาน
หวานพะนะ โอ้ จะปวดปากเลยพี่น้องออกฮ้อนวืบๆแล้วเรากัด ป้าดกินแต่แซ่บเดี๋ยวคุณแม่กันเลยเนาะ โอเคค่ะ
แซ่บ
ขอบคุณคุณแม่มากๆที่ทำการถ่ายในมื้อนี้ <laughs> มาถ่ายชีวิตเบื้องหลังคุณแม่เบิ่งค่ะ กินง่ายๆ
อยู่ง่ายกินง่ายค่ะ
ไม่ได้กินหรูอยู่สบายนะคะนานๆที่
บ่ค่ะ
อันนี้คือของ
รีสอร์ทกับบ่ไป อยู่น้ำลูกน้ำเต้า ที่งานเฮา
จ้ะ นี่ละขอบคุณน้ำนะคะต้องอยู่ โอ้ รู้สึกว่ามื้อนี้จะอากาศเอาเป็นพิเศษนะคะ เป็นกำลังใจนะให้คุณแม่
เอาเฮ็ดเกิดก็เอาเฮ็ดสิเกิด
สุดยอดค่ะเนี่ยค่ะ นะคะ
เอาเฮ็ดสิเกิด
แม่สุภาพนะคะ
ค่ะ
คุณแม่ของ
อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องเด้อ
หัวหน้าวงเรา อยู่ง่ายกินง่าย
อยู่แบบคุณแม่นี่สบายสบาย
ค่ะ สบายสบาย
ไม่ต้องไปอะไรมากมายกับใคร
ชีวิต
ใช่
มือสบายกับสบายมือ ใช้ชีวิตตามอัตภาพนะคะทุกคน ขอบคุณคุณแม่มากๆ
เราไม่ได้ไปนอนรีสอร์ทไปกินแบบภัตตาคารหรูๆไม่เอาค่ะ
ค่ะ
ส่วนนี้เฮาบ่ได้กินบ้านนอกบ้านนาเฮานี่สบาย
ค่ะ โอเคค่ะขอบพระคุณคุณแม่
พ่อแม่พา
นะคะ เอาเป็นว่า <laughs> อยู่กินตามอัตภาพก็คือถ้ามื้อใดเฮาได้อยู่สุขสบายนะคะได้ความปรารถนาดีจาก FC หลายคนนะเช่าห้องให้ฟรีมีแนวกินให้ฟรีดีๆ ถือว่าเป็นบุญของเฮาในมื้อนั้นนะคะ แต่ว่าตามชีวิตของหมอลำแล้ว เวลาปกติเราก็จะกินประมาณนี้ค่ะทุกคนนะใช้ชีวิตตามความสะดวกสบายหรือ ตามสิ่งที่ ทุกๆคนให้เครื่องอำนวยความสะดวกมากนะคะ เอาเป็นว่าอยู่แบบไหนก็ได้ขอให้เราทำงานได้อย่าง สะดวกสบายแล้วกันค่ะทุกคน นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ปันต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาด้วยทุกคนเด้อสวัสดีค่ะ